ที่บ้านสันต้นเปาหมู่1บ้านศพหยาบหมู่2บ้านป่าคาหมู่3และบ้านป่าคาเหนือหมู่8ตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย มณฑลทหารบกที่37โดยชุดประสานการคุ้มครองป้องกันชุมชนสถานีพัฒนาการเกษตรพื้นที่สูงตามพระราชดำริบ้านทานทอง นำกำลังพลจิตอาสาเดินเท้าเข้าพบปะประชาชนซึ่งเป็นกลุ่มผู้สูงอายุเพื่อซักถามความเป็นอยู่และเป็นการสร้างความสัมพันธ์ดีระหว่างทหารกับประชาชนพร้อมกันนี้ได้แนะนำประชาชนให้เฝ้าระวังภัยที่มาพร้อมกับฝนทั้งจากพายุลมกระโชกแรงน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนขณะเดียวกันได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกไข้หวัดซึ่งมีต้นตอมาจากยุงลายโดยขอให้ประชาชนหมั่นสำรวจและกำจัดพื้นที่น้ำขังและมอบทรายโปรเบตเพื่อนำไปใช้ป้องกันลูกน้ำยุงลายในครัวเรือนอีกด้วย